นี่ครับ อันนี้ขายที่ดินติดลำห้วยนะครับ ติดน้ำ อันนี้ตอนนี้ทำไร่มะนาวอยู่8 ไร่2 ล้านบาทครับ หมู่บ้านผู้ไทร มีทุเรียน100 ต้น นี่ครับ นี่ครับ มีใบ บท.5นะครับ นี่ลองดู มันจะมองไม่ค่อยเห็น ทิวทัศน์เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามัน ต้นไม้มันสูง ต้นไอ้มะนาวนะครับ เพราะว่ามะนาวมันใหญ่แล้ว แล้วก็มีทุเรียน ทุเรียนก็เริ่มเก็บได้นะ ปีหน้านี้เก็บได้แล้วครับ ใครสนใจมาได้เลยติดริมห้วย นี่ครับ8 ไร่ นี่ครับ ราคาคุยกันได้ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมทุเรียนโดขึ้นมาแซงมะนาวมาเนี่ยครับ นี่ครับ ครับ ทุเรียนปีหน้าก็น่าจะได้แล้ว มีบ้านให้นี่ฮะ นี่ครับ มีบ้านให้หนึ่งหลัง ใครสนใจจะมาทำไร่ครับ นี่มาใช้ชีวิตอยู่ในป่า มีใบ บท.5นะครับ มีเลขที่บ้านให้ นี่ เซ็นเป็นเจ้าบ้านได้เลย มีเลขที่บ้านนี่ครับ มีมะนาว มะนาวพร้อมเก็บครับ หรือถ้าไม่ชอบมะนาวก็พอมะนาว ฟันทิ้งก็นี่เลยครับ ทุเรียน100 ต้น เนี่ยที่เห็นโดโดมานะครับ เริ่มแสงมะนาวแล้ว ดูได้ครับ ด้านล่างติดห้วย นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาไม่แพงครับ นี่ครับ8 ไร่2,200,000 บาทครับ ไม่แพงครับ มีมะนาวด้วย สามารถทำกินได้เลย นี่ครับ มีมะนาวมะม่วง มะนาวมะม่วงทุเรียนเงาะนี่ครับ มีเงาะครึ่งต้นแค่นี้ สนใจโทรมาเบอร์ 0838959540 นะครับ สนใจติดต่อโดยตรงโทรนะครับ ไม่เน้นตอบแชทนะครับ นี่ครับ อันนี้ให้ดู อันนี้ทุเรียนเห็นไหมที่ยืนโผล่ขึ้นมาเลยต้นมะนาวนะครับ นี่ครับ มีทุเรียนอยู่ประมาณ100 ต้นนะครับ เนี่ยทุเรียนเนี่ยที่โดโดขึ้นมาเนี่ย อีกไม่เกิน2 ปีเก็บได้แล้ว มีทุเรียนมีเงาะมีมะนาวมีมะม่วง8 ไร่ นี่ครับ2,200,000 บาท ใครสนใจ ติดต่อสอบถามโทร 0838959540 ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูในห้วยติดห้วยน้ำ นี่ครับ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงได้เลย นี่ครับหนข้างหน้าหาผมเจ้าของที่ ทำไม่ไหวแล้วครับ ใครสนใจนะครับ นี่มีมะนาว8 ไร่2,200,000 บาท มีมะนาวนี่ครับ นี่อันนี้เงาะเอาเงาะเริ่มออกแล้ว เงาะต้นนี้เริ่มออกแล้วนะครับ นี่ลูกเขียวๆนี่ เห็นไหมครับ เห็นลูกเงาะไหม นี่ครับ ถ้าไม่ชอบมะนาวก็มา ฟันมะนาวทิ้ง เปลี่ยนเป็น ทุเรียนได้เลย เดี๋ยวพาไปดูนะว่าติดลำห้วยเปล่า มีบ้านหนึ่งหลังด้วย นี่ครับ ทุเรียนโตและสูงกว่ามะนาวแล้ว ถ้าใครสนใจครับ8ไร่นี่ครับมีทุเรียนนี่8ไร่นะครับนี่ครับติดต่อสอบถามครับ 0838959540 อันนี้เงาะข้างหลังนู้นเป็นทุเรียนนี่ครับปีหน้าน่าจะออกลูกแล้วทุเรียน นี่ครับใครสนใจ 0838959540 ครับ มีบ้านหนึ่งหลังมีบ้านเลขที่พร้อมมีใบ บท.5 ครับ สนใจติดต่อคุยกันเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ นี่ครับสนใจเบอร์ 0838959540 นี่ครับภูเขาล้อมรอบครับที่อยู่ใน กลางป่าใหญ่ หมู่บ้านผู้ใสครับอากาศดีครับ หน้าหนาวก็จะหนาวหน่อยแต่ว่าบอกไว้ก่อนครับนี่ครับด้านล่างเป็นห้วย อย่างที่เห็นนู่นครับ นู่นครับด้านล่างที่ต้นมะพร้าวนู่นเป็นลำห้วยครับติดลำห้วยเลย มีน้ำไหลตลอดด้านล่างนู้นนะครับที่มีต้นกกขึ้นนะอันนั้นเป็นน้ำห้วย นี่ครับ ใครสนใจ ที่ติดห้วยเลยนี่ครับภูเขาล้อมรอบ นี่ครับ มีทุเรียนอยู่แล้วด้วยใครสนใจมาได้เลยครับ 0838959540 ครับ โทรมาคุยกันได้ครับนี่ครับเขาล้อมรอบนู่นครับที่ต้นมะพร้าวนู่นครับมีห้วยน้ำอยู่ ครับติดต่อสอบถาม 0838959540 ครับ8ไร่ 2,200,000 บาทครับผมสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม นี่ครับ บท.5 ครับมีบ้านให้หนึ่งหลังครับพร้อม เซ็นเป็นเจ้าบ้านได้เลยครับผม ยินดี ครับใครสนใจโทรมาครับ 0838959540